สบายดี FC ทุกคน วันนี้สาวผู้ไทกับน้องสาวละกะนะ นี่คนงานน้องเฮากำลังหว่านกล้าอยู่ มื้อนี้ซาเด้อ มาหว่านกล้านี่ให้น้องสาวหว่าน ลืมเอาคุมาเนาะ ลืมคักลืมแน่
เขาก็ผุนรอด
นี่ก็เข้ากล้านะ มันยังมีออกคักซ้ำ
เห็นเลย
ถือไปไว้เลย ลืมถือคุมาแล้ว นี่ก็เป็นตะกร้าของเฮา
เจ้าก็ไปแล้วว่าเจ้าลืมคุ เจ้าก็เจ้าเป็นผู้ไทย
โตนั่นแหละ หมามีเพิกเลย ผู้นั้นนั่น หว่านแล้ว ลงหว่านอันตะกร้านี่ก็แม่นเย็บหว่านนี่ บิได้มาถ่ายนะตอนเย็บ มีแต่เฮออ้ายมากับน้อง หว่าน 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 แนมกล้องดู หว่านกล้านะ อย่าย่าง โอ้ ฟ้าวอะไร มีเบิดกระสอบนี่ไม่ได้ ได้ออก ไป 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 ไม่ได้เมอได้
ไป ไป เอเล
ออยเราไปยืมนะ คือหนึ่งเทงนะ ย่างผ้าไปรถอยู่ถือเกิบ ไปยืมคุได้ปะดิ ลืมคุ
ไปมันก็เลยว่าเจ้ามาใส่เลย
เอ้า ไปอ่อย อ่อยกับเลยนะ
ค่อยๆ มันเหี่ย มันเหี่ย มา ลงน้ำ มันสิได้แต่ลอกแคมเลยเนาะ อย่าเห็นท่าบ้านเนาะ ปีนจน ปุ่น เครียดเท่าแม่เนาะที่แม่ใช้
แล้วเนาะหัวยุงหัวยอง กะสมาชิกทุกคนกะพากันขี้ค้านนั่นดิ่งเลยเทงเขาจ้ะ <laughs> หน้าเจ้าของไม่ได้เทง เป็นหนาแล่นเลย
ส่งเด้อเจ้า
กะ
ไปโลด
แล้วนะมีแต่สิพากันเมอแต่น้าสาวน่ะยังมีแล้วเนี่ยน้าสาวน่ะยังงุบงุบงุบอยู่
คอยอยู่ไป โลดนะ เจ้าไปโลดส่ง ไปโลด
นะ กะมีแต่สิพากันเมอเนาะบัดนี้แล้วก็สิไปเอาแพรมาตัดเสื้อ
บาย
ติดตามเบิ่งนำกันเด้อว่าสิได้ไม่ได้แพร
ค่อยสิไป
ไปไปเมอ มาแล้วมาแต่นาแล้วเราก็มาหาตัดเชือต่อเลยว่าสิไปเอาแผลน่ะ ไม่ได้ไปเอาซะหน่อย นี่ ทางนั้นก็สิเป็นน้องตัดเชือ
ดิ อยู่แบบนี้ไม่มีคนมาก
เพิ่นว่าดุกว่านี้หามีผู้มักเด้อเพิ่นเลยมักติดต่อมาเพิ่นว่า <laughs> ผู้มักแล้วก็มักได้เลย ตัดแล้วก็สิพากันไปยิบต่อเลยเนาะเพราะว่าเป็นอาชีพของเรา อาชีพสำรองจากการเฮ็ดนา แม่นบ่
เลยก็มีผลได้
หาเลยก็มีพอได้
เฮ็ดนาค่ะ เอาได้จะกินห้ามันแทะ
เฮ็ดนาก็พอได้แต่กินบ่ มีได้หายบ่
อายุพอได้ซื้อน้ำมัน
เดี๋ยวนี้อีแม่ก็ตัดตัวเสื้อเด้อนี่ นี่น้องก็สาวก็สิตัดเฮียนมันเนาะ นี่
มาติ๊กเอามาแฮนเซอร์นะ
อันนี้ก็สิเป็นแฮนที่ว่าตัดแล้ว
เธอคอยนับ
เป็นกระตัก
นับมึงนับมึง
ดิเอ้ยเขาบอกว่าเขากำลังจ้างโรงงานซุปมาบ้านนึงเป็นร้อย
อันนี้เป็นโรงงานน้อยโรงงานแบบสำหรับครอบครัวนะไม่ได้บ่
นับ
เฮ้ยแม่นับเป็นเพิ่น
40 ปลาย โลดตัวที่เก้า
ให้แม่นับ
มึงนับแล้วเลย
ยัง
คอยไม่ได้นับ
นะ สิพากันเฮ็ดเป็นโคนเป็นโคนแล้วก็ปาดกันยิบ มาแต่วันกานะ
ใครอยากได้เสื้อดำติดต่อมาเด้อ
พอเลยจะได้เสื้อดำติดต่อเด้อสาวผู้ไทยเอาราคาถือเด้อ
นั้นรับส่งซึ่ง
พอเลยที่ว่าเป็นนั้น
ว่า
FC สาวผู้ไทยแห้งรุดเถอะอี ติดต่อมาติดต่อมาตอนนี้นั่นนุ่งไปเฮ็ดเวเนาะ มันสิเฮ็ดเธอเย็น
เก้าหาก็ได้ 19
เฮาเมื่อ
หาก็ได้19โต
ลุงแม่มัน
แม่มาอยู่ไผก็ได้เวลาคลอดนะ มันสิเย็นเนาะ เวลาเฮาอยู่เครือผืนเครือไผ่กับสาวให้สาวหนาเฮ็ดโฮเฮ็ดโซนนี่แหละ เฮือนเจ้าผู้ไทยก็สิฮกๆแน่หลายเติบ
เพราะว่า
เพราะว่ามีแต่ผู้ดุๆ <laughs> ดุไปพี่ดุเม่นเถิน
ลูกคนละอย่าง
ดุคนละอย่าง
พอดีว่าเวเลอฝน
เคยได้นี่นะ
ค่ะ
น้องว่าเคยนะตอนนี้ก็สิเป็นจักรโบราณเนาะ สภาพกะหะเทศมาแล้วใส่มาไล
โบราณกับเหมาะกับคนโบราณน่ะ
เหมาะกับผู้เฒ่าผู้แก่ใส่สมัยใหม่ก็ไม่มีเงินซื้อ ยันเอา นี่นะแม่นปะเนี่ย <laughs> คนนี้แม่นนอนเธอกำลังใจ
อย่าให้เห็นแต่ค่ะ
เห็นอะไร นี่แล้วนะนี่ เป็นคนเซอร์แล้วนี่
ยังขอ
นี่ สิมีเฮนกับ แผ่นหน้าแผ่นหลัง เอามืออีกอะ
19 แล้ว
เฮากับมันสีนั้นเนาะ นี่เนาะเนื้อแผลมัน กะ เวลาเฮาไปตบน้ำใส่น้ำยาปะขนุ่มกับเส้นพายมันก็สิเยอะขึ้นอีก แล้วก็สิน้าสิแจบเองมันเพราะว่านี่นั่น เป็นพายที่ว่าต่ำเนาะ มันมีแม่นพายอันเฮาเค้นเป็นพายมาแต่โรงงาน ก็เลยมีเหยื่อแจบไปเลยแผลมันพายกับเบียนุ่มมีแต่ว่ามือแล้วก็ แช่น้ำยาผ้านุ่ม มันก็สิอ่อนสินุ่มลงอีก ครบแล้วเลย เห็นหนึ่งปะ
อีชองเห็น
เทินกับสีหกหก แนวทำมาหากินเด้อ
มีแนวขี้ขั้นเมนเท่านั้น
<laughs> แม่นบ่ เทินขี้คันเมนเด้อ
เก็บผ้าทั้งนั้น
แล้วน้องสาวเป็นคนตัดแฮนแล้วก็เป็นคนไปหยิบอีกเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ตกงาน FC ทางลาว FC ทางฝั่งไทยจะได้ก็ติดต่อมาได้อุดหนุนซอยสาวผู้ไทยเนี่ย
แล้วผู้ไทยสิว่างงานละ
สาวผู้ใส่ที่ตกงานเลยเนาะก็ไม่ได้ทอแต่ว่าสาวผู้ไทยเนาะ ชาวบ้านเขินเคิกเขินเคงกับเพิ่นก็สิตั้มแผ่นๆเลยสิมา
ตกมัด
<laughs> ตกงานเบิด <laughs> ไม่มีรายได้
เนี่ยปันนั้นก็สิปันนั้นยังโตอยู่นะ เอา
ก็ตอนนี้ก็สิเพิ่นหิวข้าวนะพักเบรกไปกินข้าวต่อแล้วก็จึงสิไปถ่ายตอนน้องสาวเพิ่นไปหยิบเนาะ กับถ่ายตอนไปโตเซอร์เลยบ่ <laughs> เนาะ ต่อเลยต่อเลย มื้อนี้โรงงานเปิดได้แผลหลังจากที่ว่าตัดแล้วเขาก็เอามาหยิบ นี่ก็คือคนงาน
นุ่ม เขา
คนงานหยิบผ้าก็สีเทาๆจักหน้อย นั่นลงแล้วมีแม่นเนาะ มีเห็นหุ่งเพิ่นว่า มาต่อด้วยผู้นี้อีกเนาะ
นุ่ม
หนุ่มบ่
นุ่ม
สาวหนุ่มบ่
ชาสดสด
<laughs> สาวเด้อทีเด้อ <laughs> สิเป็นสาวเท้าจักหน่อย <laughs> ได้จักโตแล้ว โอ้ได้สองเลยเด้อเห็นเด้อ
ชาสด
มาเบิ่งผู้สาวน้อยบัดนี้ ผู้สาวน้อยก็มาแต่ว่านข้าวแล้วก็หน้ากำหน้าดำ แล้วจักโตแล้วผู้สาวน้อยนะ
อ๋อ ตัวที่สามอยู่นี้
ตัวที่สาม
ค่ะ
โอ้เก่งเด้อ มือกะที่ว่าใบแผลตัวนี้มันสิเป็นแผลสีดำนะมันก็สีดำมันก็สีออกมา
แกประดำเพื่อเพื่อน
เพราะว่ามือเขามีเห่อเนาะ มันก็เลยดูด สีของเซอร์ออกมา ไว้ไว้ไว้ สิแล้วอยู่บ่วันนี้นะสิได้เหม่ออยู่บ่
ไปหาลอกแผลมาอีกไป
ถ้าเบิ่งนำกันเนาะ ถ้าเบิ่งนำกันบัดมันแล้วมันสิเป็นท่าเลย นี่เปิดโทรงานเผื่อสนเจอติดต่อมาเด้อบอกขนาดเดี๋ยวเฮา
ตอก
ตัดเถอะ
สมัครเป็นคนงานกะห้าม
<laughs> ทำเป็นคนงานบ่
คนงานตำแทนนี่มันคนงานนิดนะ
สำหรับ FC ที่ติดตามสาวผู้ไทยกะถ้าอันติดต่อมากะสิไล่ราคาพิเศษเถอะ เธอบอกราคาพิเศษนะ เธออยู่บ่โอ้บ่ละ <laughs> หักขายยิบของน้องแล้วเฮ้อ แล้วเนาะ ตอนนี้กะเพิ่นก็พากันพับ พับไหม
หน้าคือเซอร์แท้
หน้าดำ โอ้โหกันยองอ่ะ พอแล้วก็จังคำคนได้เธอจากตัวมันเจ็ดบอกหก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เจ็ดตัวแปดตัวมันเลยมัน
เดี๋ยวบางอันนั้นเดี๋ยวบางทำเด้ มันออกไปแล้ว
ขอบเจอ FC ทุกคนเด้อที่ติดตามคลิปสาวผู้ไทยมื้อนี้ก็เป็นมื้อวุ่นๆมื้อหนึง โอ้ยุงก็ยองนะขอบเจอหลายๆเด้อบ๊ายบายดู บ๊ายบาย